ตัวไม่ใช่เมียท่าน ถ้าเป็นเราเนี่ยเหรอจ้างให้ใครก็มาทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าบังคับกันมากนะก็เลิกเลยดีกว่า
ไม่ต้องบอกผมก็รู้ครับคุณใจเลย ว่าคุณเก่ง ก็ไม่ใช่เพราะนิสัยแบบนี้เหรอ ตอนนี้ถึงได้ออกมาวิ่งหาที่อยู่ให้วุ่นนะ
ไปหน้าไป
เดี๋ยวเราไปต่อเอง ขี้เกียจนั่งคู่ไปกับคนเจ้าอำนาจ
คุณไปเถอะค่ะเดี๋ยวเริงก็ไปเอง
ดี ที่จริงหญิงทั้งทีก็น่าจะทำให้ตลอดนะ ติดโรคมาจากบ้านทำไมก็ไม่รู้
คุณก็
ใจอ่อนสงสารดิสิ คุณเป็นแบบนี้นะอย่าใจเลยถึงได้ใจกัน ไม่มีท่าอะไรเลย ยังกล้าข่มขู่คุณอีก แล้วมันไม่ใจอ่อน
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ คุณเองก็ว่าเขาหนักไปคนนึงแล้วอ่ะถ้าเกิดพิมพ์พูดอีกเลยไม่ต้องมองหน้ากันพอดี
รู้ว่าโกรธเหรอ แต่ผมจะคิดยังไงรู้สึกยังไงก็ช่างใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเลิก ยังไงคุณก็สำคัญที่สุดสำหรับพิมพ์อยู่แล้ว
คุณอ่อนแบบนี้นะเราจะเสียใจทีหลังนะ ยายใจเริงเนี่ยยิ่งดีด้วยยิ่งบ้าต่อ เก่งจริงคนของไปจากบ้านวันนี้เลยสิ คนแบบนี้นะต่อให้เปิดประตูไล่เขายอมไปคุณรู้ไว้ด้วย
ค่ะทำงานเถอะนะ ขับไว้ดีนะคะ
ขอบใจจ้ะ เลิกน่ะข่มขู่ตัวจนเคยตัว ไปยอมนะพิมพ์ตัวต้องลุกขึ้นมาสู้บ้างสิไม่อย่างนั้นนะต่อไปจะยิ่งมากกว่านี้อีกหน่อยนะจะพูดจะคุยกับใครก็คงไม่ได้ต้องขออนุญาตเขาก่อนทุกครั้ง
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แต่ก็จวนแล้วล่ะ ตัวใจดีจนผัวได้ใจ ถ้าเป็นเราเนี่ยไม่ได้จะเอาให้หน้าหงายเลย พี่ เย็นนี้ เราต้องไปดูหนังด้วยกันให้ได้นะ ช่วยกันเอาชนะเขาสักที จะได้โกรธตาย ดีสิจะได้รู้บ้างว่าเมียเป็นคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์จะได้ทื่มไม้ตีพริกคอยรับแต่คำสั่งผัวอย่างเดียว
แต่ว่าเขาก็
ห้ามใจอ่อนนะละพิมพ์ ไม่ว่ายังไงอ่ะเย็นนี้เราต้องไปด้วยกันให้ได้
ว่าแต่เลิกเดิมเองก็กำลังกะเกณฑ์เราอยู่เหมือนกันรู้ตัวหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้น เราแค่ไม่อยากเห็นเพื่อนโดนผัวโขกสับอย่างเงี้ย เราเคยเจอมาแล้วก็เลยไม่อยากให้ตัวอยู่ในสภาพอย่างนั้นอีก ตัวต้องแสดงให้เลิกเห็นสิ ว่าถ้าเผื่อเราจะไป ไม่ว่าใครก็ห้ามไม่ได้
คุณมีธุระอะไรถึงโทรเรียกผมลงมา
เขาไปแล้ว
ไปไหน
ไม่รู้
เมื่อไหร่
เมื่อคืน
แล้วทำไมคุณถึงไม่โทรบอกผมตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
เพื่ออะไร จะได้ห้ามไม่ให้ไป คิดว่าทำได้เหรอ เทิดพันธุ์จะยอมเชื่อคุณงั้นเหรอ
เก็บอะไรที่ทุกข์ใจ เก็บดวงใจและน้ำตา
ไม่หรอก แต่ถ้าเผื่อฉันเหงาเมื่อไหร่นะฉันก็มีเรื่องทำให้หาย
เก็บความอ่อนล้าที่มาไม่ที
ไม่งี่เง่าทนทู่ซีอยู่อย่างนี้ไปให้โง่หรอกอย่า
หวังเพียงคนเข้าใจ ก็อยากจะหวังอะไรที่เข้าที
พอดีวันนี้ติดประชุมกับลูกค้ากว่าจะเสร็จก็คงค่ำๆก็เลยต้องกลับเอง
มองดีๆวันนี้ สุดจะกรรมจะซ้ำเติมสุดจะเกินที่ต้องทน สุดจะสับสนดังคนที่หลง
เพราะว่าคนที่เห็นแก่ตัวแถมจนตรอกเนี่ยนะมันสามารถที่จะทำอะไรได้ทุกอย่างอย่างที่เรานึกไม่ถึง
หวังจะมีแต่เธอ ก็อยากจะหวัง
คนกำลังลำบากนี่แม่
ทาง
ยังไงก็ต้องหน้าหนาไปก่อน
แต่วันนั้นความฝันก็พลันทลาย
โอ้ย เว้ยเลย ก็ถ้าดูถูกฉันอย่างนี้ มายุ่งกับฉันทำไม
กับคนอื่นน่ะอาจจะใช่ แต่สำหรับพิมพ์กับเลิกน่ะ เติมเต็มใจที่สุด แล้วถ้าทำอะไรให้กว่านี้ก็จะรีบทำ